โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยพบพ้อกับน้องแหล่ตอนนี้ทางน้องแหล่ก็มาเตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็ทางเอื้อยดวงเพิ่นมีแจกขนมพ่อแม่พี่น้อง หรือว่ากินซุมกินแซวกันหั้นแหละเนาะ โดยทางน้องแหล่ก็มาคือกัน แม่น้องแหล่ก็มา แล้วก็ไอ้ธงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นมาแจกข้าวต้มขนมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกะสิเข้าไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าผู้มาขนมเยอะแยะมากมายเลยผู้ ป้า เต็มเตียงหมดเลย
ไปเบิ่งเอื้อย
สบายดี สบายดีอาแหลม โดย ป้าโตผู้ อาเทวก็รับแหละ
รับเลย
มาแต่ดนแล้วบ่
มาแต่ดนแล้ว มาตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้อันนั้น ขี่รถมาสองคนกับไอ้เทว บ่ได้ฮู้ว่ามาหยังซ้ำทวิตนะ ได้ยินแต่เพิ่นบอกว่ามาเตาถ่าน
โดย
เลยมา ตาดวงโทรบอกหั้นนะ
โดย
นอนเลย
สบายดีไอ้ธง โดย จ้ะ
มีหยังนี่ ข่อยเด้อค่ะ
สบายดีล่ะ
เอามือบ่ได้นะเฮ้ยนะ มีหยังก็ มีหยังนี่ เอามาหนึ่งเก็บขนมกิน ไปลอยเบิ่งได้ในรายชื่อนี่
คนกำลังมากับเมื่อซาเล้ง มันเจียวยังใส่ซาเล้ง
อายุ อายุนะซาเล้งมา
โอ้ ไอ้ธงเพิ่นไปนั่งอยู่เพิ่นเลยเนาะ
ก็คือนั่งถ่าคักแท้ไอ้ธง
นั่งถ่าเอา
ไอ้ธง
จะไปนั่งคักแท้
มาได้ มาได้ อย่าตีน
เอาสอดเลยนะ
ป้าที่นั่งเงาแท้เนาะ
บรรยากาศลมๆ เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่เตาถ่านนี่ อ่ะ เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีล่ะ สบายดีน้องลิน
สบายดี
เลย สบายดีแม่
สบายดี
สบายดี
จ้ะ
ไม่ใช่ ไม่สบายดีลุงแก้วแล้วแม่
ฮะ
ไม่สบายดีลุงแก้วแล้วแม่
สบายดีลุงแก้ว
สบายดี
เลย สบายดี มา
สบายดีเด้อ เป็นหยังคู่มื้อนี่น้องแหละ
ฮะ
เป็นหยังคู่มื้อนี่
อยู่เฮือนนี่แหละ ถ่ายคลิปนี่แหละ ฮะ
อยู่ถ่านบ่
ยังบ่ได้จูด จูดขวาดไปเลยตอนนั้น
มีไผสิเข้านะ มีแต่คนในราย
พอมันจะไปกินมีพาไปเพื่อตัดโลแล้วก็แล้ว
19 คน เอามาอีก เอามาค่ะ 14 เลย
ก็เสียแม่
มันไหลค่ะไปยัง
กำลังเรียนเกียมตักใส่ถุงอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ ห้าคน ยังหา
สบายดีเด้อสา
โดยสบายดี
โดย
มาเบิ่งก็เฮ็ดเซเว่นก่อน ไปหาประตูมีหมดมาจังไดบุ
โอ้ยเสียข้างนะเมื่อกี้ แม่คอยน่ะสิหมด
<laughs> ลมๆหน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หน่วยเดียวข่อยทั้งแสบไล่ทั้งอันนี้
กินข้าวปุ้นแล้วแล้วแล้วก็มาจัดขนมเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกินข้าวปุ้นก่อนทางน้องเลยคิดว่าเพิ่น แจกแล้วแล้วแต่ว่ายังเนาะ น้องละน้อยแซ่บบ่กินข้าวปุ้นน้องละน้อยแซ่บบ่กินข้าวปุ้น แซ่บห้ามได้กินแล้วล่ะ แซ่บบ่ มาน้องน้องดีกะให้แม่อุ้มอีก แม่ก็เมื่อยแหละ
เจ้าย่องคือเฮาว่าเจ้า แม่ให้เขาอุ้ม
หัว
ไปนะบ้างมือปวดหัว
มาเลย
ข้าวต้มขนมเนาะ
แม่นหลาย
เออ
อิ่มคักพี่น้องข้าวปุ้นก็จนเหลือเนาะ เฮ็ดหลาย
ตำบิดคิดว่าเพิ่นแจกแล้วแล้วเพิ่นกินข้าวปุ้นนะ
ยังหากา
คิดว่าเพิ่นหายแล้ว
ขาผู้คนมาอีกเด้
โอ้
ผู้มาแต่ไกลก็มีพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำพี่น้องที่ว่าเพิ่นเลี้ยงลูกหลาน
แม่นั่งก็ได้แม่
นั่ง
เจ้านะ นี่นั่งตั้งนะ
อืม
เอาน้ำให้แล้วนี่
มอบเครื่องมอบของพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็
นี่ทางน้ำบ่นี่นะ
ตัวเด้อแจ้งกับแม่ตู้ข้ามก่อนได้เข้ามาก่อนเด้อ
อืมให้แม่ตู้ค้ำเบิ่งก่อนกับลุงแจ้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้
เยี่ยนคิวกันเด้อผู้ใดมีรายชื่อเด้อ
บ่เห็นหุ่งซ้ำ
เอ๊ะขาเพิ่นลุกนะแม่ จับอันน้องเคยเฮาได้พิเศษน้องเคยเฮานี่แม่นเดี๋ยวตะลวงตั้งกล้องก่อนเนาะ
ลุงแจ้งเพิ่นก็มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
เอา พี่เกิดอะไรอยู่พี่ แม่เอาตั้งห้องเลยเฮ้ยตั้งห้อง
เรียนไว้งามๆพี่น้องเอ้ยเป็นแถว
น้ำเป๊ปสองเป๊ปซี่บ่นะบ่มีบ่
น้ำโคก
เออน้ำโค้ก
น้ำเขียว
น้ำโค้กน้ำเขียวน้ำส้ม ขนมมีข้าว ปุ้นเนาะมีหลายอย่าง ขนมปิดอีกบัดนี้
หลายอย่างแฮง
<laughs> ป้าตะฟัง
มีแต่ในราคาสูงๆขนมปิดเดี๋ยวอันนั้นแหละก็
เอ้แหละ เขาเอิ้นขนมปีด
ขนมปิด
ปิด
ขนมปีด
กับแมน
<laughs> ค่อยๆเด้อ
จับบ้าแล้วจับบ้า
เพิ่นย่างยังบ่ค่อยได้ซ้ำ
พระเอกกำลังออกแต่เวทีนะ
<laughs>
พนางกัน
วันนางยังตลก
ตลก
นางรู้ว่าตลกดีเนาะ
ก็ตลกได้
ถ่ายรูปก่อนจะที่มอบของ เอาคนมาไล่ซื้อก่อนไล่ซื้อค่ะมาถ่ายรูปก่อนที่มอบ
ไล่ซื้อกับมาถ่ายรูป
เข้ามาถ่ายซูม
ลุงแจ้งแม่
มายืน
น้องลิน
ตู้คำ
จับกล้องให้เอื้อยกับเอื้อยแหล่เด้อจับแบบนี้เด้อ
บ่าวเวียงไทย
จับโลดเดี๋ยวเอื้อยไปถ่ายรูปกับเอื้อยแหล่จับคนละมือก็ได้เออ
น้องไก่มายังหลายคนอยู่ได้สวยทอง
ถ่ายรูปนำบ่ได้บอกกันเด้อ
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้า สิเขาไปถ่ายรูปก่อน
ไรอยู่เนาะข้างหน้า
เต็มแล้วบ่ นั่งลงนั่งหน้านั่งลง
นั่งลงไปทั้งหน้า มาเลยค่ะเอา
อ้ายเด้อซะ ไปได้ไหมล่ะน้อย
เอามาเลย
หำ
มีอะไรวะ
ถ่ายรูปได้ไหมหำ
มาพี่
ถ่ายรูปไหม
มาที่ถ่ายรูปนี่ มวนเนาะ
บ่อ้ายเด้อซะ
ตีไปแล้วตีไปแล้ว
ไอ้ธงบ่เห็นจะอยู่ไส
มันบ่
ยัง
ยังออกไป
ยังแต่ข่อยได้ข่อยยังบ่ได้เข้ากับเจ้านะมาจับกล้องถ่ายรูปให้
สอง สาม
ไปแหละ
ว่าอะไรเด้อบ่ เจ้ากัน
แจกข้าวต้มขนม
อ่านเลยดอกคนเรียงกันเดี๋ยวมา
มา
ของเฮาก็สิสายดอกเห็นอยู่ลุ่ม13
เวียง
เดี๋ยวจัดคนเข้าก่อนเป็น
น้องเลือดได้ซะ
ฮะ
แถวก่อน
เจ้าน่ะมันสิอยู่ไกลกับของเฮา
เห็ดคือหนังเฮียเรียนแถวกันนี่แหละยังว่า
เป็นแบบนี้วะ
นี่ยืนตรงสิยืนตรงก็เราคงค่ะ
เอ้ยมาแล้วก็จับให้แล้วก็ไปผู้ใดนักแล้วก็บ่ต้องเอา
นี่ นี่ ยืนแอวสิจับแอวกันสิ
นางก็สัมมาลา
<laughs> พนางนี่ก็
สาธิตวิธีสิเข้าหาบ่เครื่องเด้
มาแม่
ยืนหลับรางวัล
ปะนาง
เข้ามานี่มานี่
เรียนแถวเรียนคิวเข้าได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เรียนคิวกันก่อนเด้ผู้เสีย
คิวไผคิวมันเนาะอัน
ขึ้นชื่อก่อน
ต่อกันก็ได้แบบต่อเป็นแถวเป็นแถวนะ
เจ้า คนสุดท้าย
ได้
แล้วข้างในอีเลย
เอาไปมายับไปยับไปแป๊บนึง
โอ้ย ยืนแถวจับแถวเด้อ
เรียนแถวกันเด้อเรียน
ยืนตรง
ให้
แถว
ก็ลงชาเด้อ
ผู้ใหญ่เพิ่นรับก่อนพี่น้องเอ้ย
แปดโมงแล้วอันนี้
เอาหันคนหันคน เรียนใครนะ เบิ้งขอแจ้งลุงแจ้งแม่ตู้คำ เบาเวียงไทยอัตบังลุงแก้วลุงแก้วมาน้องไซล่ะน้องถวยทองน้องจ้อย
โทรแล้ว
ไปใช้แหละ โทษดู
ไปป่า
อุสาลาตี
มาพี่จับ
แม่เขาก็ให้อีกลุงแก้วบ่เข้า
เอาเด้อน่ะ
ให้ลูกแก้วเข้าให้ลูกเรากับกำลังเสียกำลังมาเจ้า
<laughs> ยังอ่านชื่ออยู่พี่น้องเลยว่าไปที่ใดก่อนเนาะ
อุสาลาตี
สื่อเรียนเป็นแถวเนาะ
มาเด้อแม่ลาตี อ่านเข้าอ่านเข้า
ลูกใหญ่นี่ก็ได้ยืนกระโดดชาติก่อนนี่นะ มายืนกระโดดชาติ
ท่านมีชื่อ
สูง สูงกัน
สูงแล้วตะกี้ต่ำๆเลย
ใช่
เริ่มเลย ที่ต่ำเลย
อ้าวเดี๋ยวสติอยู่มาเลย คือคนจะปาแม่ไว้
แม่ไปนั่งนอนน้ำนอกนั่นน้ำนอกนั่น
ไปนั่งอยู่นอกไว้เบิ่งนอกไว้
น้องน้องน้องสิตื่นจะปากได้ไป
อ๋อสติ๊กธรรมชาติ เจ๊กินบอกว่าตันรักออกกับตัน ตันออกกันพึ่งเจ้าแล้ว
พอดีเป็นโหมเลยน้ำคลองนี่กะ เป็นกำลังจัดเป็นแถวเป็นแถว เตรียมแจกขนมให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเขาอย่างนี้แหละ
อัน คุณอ่านชื่อให้เลยอยู่ห่างเด้อ ลุงแจ้ง ยังแน่ ข้าวสี่ถุงมาม่าสามกล่อง น้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวสามแพ็ค
อ๋อ
เอาที่เราก็ขนมปิดหนึ่งปิดช้าๆจัดแถว
อันใหม่อันใหม่
เอาย่างย่างเลย
ไม่ จับบัญชี
เดี๋ยวพ่อใส่ไม่ร้อยแน่
มียัง
ข้าวสี่ถุง
ข้าวสี่ถุงกี่ถุงนี่บ่
เดี๋ยวเขาจะให้เจ้า
มันหนักไหม
แจ้งให้ผู้ช่วยเพิ่นก็ได้
โอ้ผู้นี้บ่
ผู้ช่วย
โอ้สี่ถุง
สี่ถุง มาม่าจะแกะมาม่าสาม
เอาไปเบิดบ่บัดนี่เนาะ ไปยับไป
ทำมาเด้อทางไหนเด้อมาม่าสามเนาะ
เอาลายรถเองแล้วเอารถเดียวอะไร
เอาจับรถก็ได้เอาตัวนี้เนาะ
ส่วนใหญ่ก็ไว้
ส่วนใหญ่ไว้ไว้
โอ้ไปไว้อยู่รุ่มบ่
แล้วบอกให้เอาไว้นะ
นี่เนาะ
มาตัดแก๊ส
น้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดงสามแพ็ค
น้ำส้ม
ตักกันเลย ยุ่งๆนี่เนาะพี่น้องเพราะสถานที่ห้าอันขับแคบในจักหน่อย
น้ำแดง
น้ำแดงน้ำเขียว
ย่างละแพ็คที่ว่า
มีอยู่
เขียวเนาะ
ย่างละแพ็ค
ปิดน้ำมันปิด เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนเนี่ยในผู้ได้เครื่องมาถ่ายรูปกันแล้ว ยืนใส่กล้องเลย อัน มอบให้ลุงแจ้งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เต่าแถว
จัดระเบียบทหารได้
ได้เข้ามา
เนาะ
เห็นลุงแจ้งอยู่บ่กล้องสะดวงนี่เนาะ
เห็น
ไปวันนี้ได้เครื่องไป
โอ้
นมจีนหนึ่งถุง
ขนมจีนหนึ่งถุง
ข่อยลืม
คือมาทีหลัง
เอาลืม
มีขนมจีนพร้อมค่ะคน ขับรถส่งเอาแจ้งกำลังอ่ะนะ ถ่ายแล้วเลย เอาแม่ตู้ข้ามค่ะมา คือยับไปหนาบ่เพียงเลย
ข้าว
สามถุง
ข้าวสามถุง
ข้าวสามถุง ข้าวสามถุง ข้าวสามถุง
มาผู้ช่วยไม่เท่ามีอยู่บ่
ນັ່ງກ່ອນເລີຍ.
ໄປເຈີມໃຊ່ ໄມ່ເຖົ້າໄວ້ ເຈີມໄມ່ເຖົ້າ.
ຂະໜົມໜຶ່ງປິດ.
ຕໍ່ຕັງກັນນັ້ນ.
ໃຫ້ຜູ້ຊ່ວຍແມ່ຕູ້ຊະ.
ຖ່າຍຮູບນຳໄດ້.
เรามีแล้ว เรามีแล้ว
ນ້ຳຂຽວ ນ້ຳແດງສອງແພັກ.
ນີ້ລະວະ ຜູ້ນີ້ເປັນຜູ້ຊ່ວຍເນາະ.
ນ້ຳຂຽວ ນ້ຳແດງສອງແພັກ.
ອໍ ນ້ຳສົ້ມ
ຍາກກັບບັກຮ້ອຍ ຄັນຊິໃຫ້ເພິ່ນຖືກະມັນຊິໜັກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນຫຼາຍຢ່າງ. ມາຖ່າຍຮູບກ່ອນໂຕນີ້ ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າຖືເດ້ນີ້. ແມ່ເຖົ້າຈະກິນໝົດຢູ່ບໍ່ບາດນີ້ເນາະ? ໂດຍ ໄດ້ຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ໂດຍ ໄປ ບາດນີ້ອອກໄປ.
ຜູ້ຊ່ວຍ ຜູ້ຊ່ວຍ ຜູ້ຊ່ວຍຕ້ອງມາເອົາ.
ໄດ້ ເຖິງໂລດໄດ້ ມີໃຜແດ່?
ແມ່ເຖົ້າຄືໄດ້ຫຼາຍແທ້ເນາະ.
ລຸງແກ້ວ
ລຸງແກ້ວ ເຂົ້າມາ.
ລຸງແກ້ວ ໄປກ່ອນບາດນີ້. ລຸງແກ້ວເຂົ້າມາບາດ.
ເຂົ້າປຸ້ນໜຶ່ງຖົງ.
ອັນນີ້ໃຫ້ລຸງ
ແກ້ວ. ອໍ ຊິກິນຢູ່ບໍ່ລຸງ ຄືວ່າອີ່ມແລ້ວມາກິນ.
ປິດ
ຂະໜົມ ຂະໜົມປິດ.
ອໍ ຂະໜົມປິດ.
ເງິນ 1,920,000.
ໂອ້ ລຸງແກ້ວຈະເມືອ
ແກ້ວເອົາເງິນຢູ່ບໍ່ ລຸງແກ້ວນີ້ບໍ່?
ໂອ້ ຕິດໄປເລີຍ.
ດຽວເຂົາເບິ່ງຊື່
ລຸງແກ້ວນີ້ມາປັນ ອັນ ຂ້ອຍນຳໄດ້ ໄດ້ເງິນ
ພໍລ້ຽງໃຫ້ລຸງແກ້ວອັນນີ້ 1,920,000 ເນາະເງິນ. ໂອ້ຍ ຍິ້ມໃສ່ກ້ອງເດີ ກ້ອງທາງໜ້າ ກ້ອງກະຕັ້ງໄວ້ເດ້.
ຖ້າວ່າເຮົາຕັ້ງໃກ້ນະ ມັນຊິບໍ່ເຫັນນະພີ່ນ້ອງ ກ້ອງຕັ້ງທີ່ໄກໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
ໄປ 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 ໄປ
ນ້ອງຊາຍຫຼ້າ.
ໃຊ່ລະ
ເຂົ້າມາເດີ ເຂົ້າມາເດີບັດນີ້.
ຈັບເປີດກ້ອງບໍ່? ເປີດຢູ່ບໍ່?
ມີຫຍັງແດ່?
ມາມ່າໜຶ່ງກ່ອງ.
ມາມ່າ.
ເອົາລົດໄລກໍໄດ້ບໍ່ ຄືວ່າແນວໃດ?
ລົດໄລກໍໄດ້ ຈັບໄປເລີຍ ມັນຢູ່ທາງກາງຊິ.
ເອົາລົດກຸ້ງນີ້ແຫຼະ.
ມີຫຍັງແດ່?
ເງິນ 640,000.
ໂອເຄ ເອົາ ບໍ່ວຽງມອບໃຫ້ເພິ່ນ.
ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂດຍ ມາຕອນນີ້ວະ
ນ້ອງຖ້ວຍທອງ
ຖ້ວຍທອງມາແລ້ວ ຖ້ວຍທອງນ້ອງຈ້ອຍ ລຽງກັນເຂົ້າມາເລີຍ. ມີຊື່ແລ້ວເຂົ້າມາທາງນີ້.
ມາມ່າໜຶ່ງກ່ອງ.
ເອົາຄົນລະລົດເນາະ ກັບອ້າຍ
ປິ່ນໜ້າໃສ່ກ້ອງ ປິ່ນໜ້າໃສ່ກ້ອງ
ປິ່ນໜ້າໃສ່ກ້ອງກ່ອນ.
ເອົາ ຍື່ນໃຫ້ ຍື່ນໃຫ້ສອງຄົນ
ສອງຖ້ວຍ.
ລຽນແຖວກັນກໍບໍ່ເປັນລະບຽບ.
ຄືກັນ
ນ້ອງຈ້ອຍຄືກັນບໍ່?
ໂດຍ ພໍຢູ່ບໍ່ເຄື່ອງເຮົານີ້ເນາະ?
ເງິນ 640,000.
ອັນນີ້ຂອງນ້ອງຖ້ວຍທອງ ຂອງນ້ອງຈ້ອຍ. ເອົາ ໄປ
ເອົານຳຫຼັງກໍໄດ້.
ໂດຍ
ສາວແຫຼມ
ສາວແຫຼມ.
ເບິດ ໄປ ໄປ ໄປກ່ອນ.
ອະໄລມີຫຍັງແດ່? ອັນນີ້
ມາມ່າໜຶ່ງກ່ອງ ຂະໜົມໜຶ່ງປິດ.
ມາໜຶ່ງກ່ອງ ເອົາໂດດໄດ້ຈະມາ
เดี๋ยว โอ้ยป้านางเพิ่นเอาตำลังหมู่นะพี่น้องเอาไว้ก่อน
ป้านางคนพิเศษ
ได้แล้ววะ
นะ
จะได้ใครแน่
สาวหล่า
เอาล่ะ ใครอยู่ยังซื้อหล่าเนาะอย่าซื้ออันน้อยเด้อ
โอ้ละน้อยไอ้
มาม่าหนึ่งกล่องขนมหนึ่งปิด
อันนี้บ่
เอาตัวนั้นบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
อันนี้สิ
เอายำยำ
รถตัวเองก่อน
ยำตัวนี้ไปก่อน
ยังเปลี่ยน
คนละยำ อ้าวคือมีปวก
โอ้ยเปรี้ยวบ่
ต้องใช้อัน มีปวก ปวกขึ้น
ลุงจ้างเขาให้ขนมจีน
เจ้าเดืองปวกขึ้นเฮือนเจ้าเด้อ
อาแจ้งได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
เอ้าเดี๋ยว คอยลืมขนมจีนอันชุมเจ้าผูกไม้กินนี่ เอาน้ำหลัง
ไม่ยากเนาะ
ลืมแจกพี่น้อง
เอาเออยืมก็จะลืมนะ
เดี๋ยวแจกน้ำหลังเนาะ
แม่นแม่น
แจกไปก่อนค่ะ
โอเค
ขอบใจหลายเด้อ
คนนี้ล่ะ
พี่
หาไป
อุสา อุสาหรือเกษา
เอาแจกกันยังหรอวะ
ได้แล้ว
แล้วได้แล้วได้
ได้แล้ว
ได้แล้วลูกแก้วก็ได้
แล้วแต่แล้วจะบ่ได้แจกโต
ว่าตัวใหญ่นี่พูด
ตัวใหญ่จะ
ยังลงไปท้องก็นอนนั่นนี่
จะได้เด้มาม่าหนึ่งกล่องขนมหนึ่งปิด
มาในกองขนมปิด
ยิ้มงามๆได้ยิ้มงามๆได้
ผู้เดียวบางกล้องผู้
กล้องทางไหนได้กล้องนะ
น้องลาตี
อาตีคนช่วย
มาม่าหนึ่งกล่องขนมหนึ่งปิด
ตัวนี้วะไปขึ้นมาเขียว
หลายแท้
อ๋อ ตัวไหน
ตัวไหน
แม่นี่แหละ
ได้เด้อ
เพิ่นเลือกตัวที่เพิ่นมักนะพี่น้อง
แม่อุบล
แม่อุบล
คนสวย
แม่อุบลและป้านางเนาะ
บวกกิน
นี่ไง
มาม่าหนึ่งกล่องเข่าหนึ่งทงขนมหนึ่งปิด
เขาหนึ่งถุง
น้ำแดงหนึ่งแพ็ค
มานะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ได้ ได้บ่ได้ไปก่อนเด้อ
เข่าหนึ่งทง
กินเสือ
ถึงขางเนาะ
ขนมหนึ่งปิด
ได้แล้วพี่น้องไอ้เนาะบัดนี้ก็มีไว้ๆเนาะแม่นบ่
แม่น
อันนี้สะดวก
ไปไล่อยู่
มีสิทธิ์เลือกเนาะพี่น้องเลือกเอาตัวมา เป็นตัวเพิ่นหายก็บ่เอา
ไปไปไป
ขอบใจแม่เพิ่นหลายๆพี่น้อง
หนึ่งแพ็ค
โอ้คนบ่มีผู้ช่วยเนี่ย
กำลังยายกันอยู่ตอนนี้กันเนาะ
น้ำชมอีกเด้อ
น้ำชมมีเด้อปะนะ
ได้มากให้เพิ่น
นั่งลง นั่งลงมันบังกัน
ได้น้ำชมเนาะ
เงินจำนวน
อะไรคนลืมเลยได้
เอาเออ
คือสิดีใจ
น้ำส้ม
ได้หลาย
เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ได้บ่
ถ้าใครได้แล้วก็ได้
ไปก่อน
โอ้
ตามเพิ่นเขียนมา
ได้หลายเลยนะลูกเจ้าหาย
มันสิมาปันกับพี่นางได้สิให้น้องเจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อสาธุ เงินตัวนี้เนาะ ของอันเอื้อยใหญ่สะดวงสีให้ตำหลังเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเนาะ พี่น้อง ก็สิไปให้เพิ่นอยู่เฮือนเนาะ โคมแต่ไปอีกบัดนี้ สาวทอง สาวทอง
ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
อ้าว
ทองก็ได้
คุณ
นี่กันเลย
ทองเพิ่นสิเอาตัวใดเด้
มาม่าสอง
ว่ามาม่าสอง เพิ่นได้เจ้าน้ำปั่นเพิ่นกินได้เด้อ
ขนมหนึ่ง
ขนม มีข้าวพร้อมบ่
ข้าวหนึ่งถุง น้ำสองแพ็ค
ปิ้นหน้าใส่กล้องเลยเด้อ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มไปเปิด
ก็ได้ขนมได้น้ำ
ขอบใจแม่เพิ่นนะ
ปลาทองเพิ่นเนาะ
ขอบคุณเด้อที่แม่เวียซื้อเครื่องมา ทางแม่น้องทองกะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ ขอสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ สา
สาธุเนาะ สื่อเนาะ
คนสุดท้าย
อ๋อ รอแต่โดนนะ รอแต่โดนอันนี้เนาะ
เอาปิ้นหน้าใส่กล้องเลย
เด้ๆ
ขนมหนึ่ง
ขนมหนึ่ง นี่นะเพิ่น
อยู่คนเดียวไว้คือจะเอาหลายใช่ปะ ขนมนี่ปะ
เอาปิ้นหน้าใส่กล้อง ปิ้นหน้าใส่กล้อง โชว์พ่อแม่
ไอ้ทงเพิ่นก็ได้
ข้าวหนึ่ง
ว่าไอ้ทงเพิ่นก็เนาะ
น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ไอ้ทงเพิ่นก็ได้หลาย เนี่ยเพิ่นมักซ้ำไอ้ทง
อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทางแม่เพิ่น
ก็ขอบคุณ ขอบคุณเนาะ ทางแม่เพิ่นเนาะ ที่มอบมันเครื่องจำนวนนี้ให้ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บบ่ได้ ความไข้อย่ามีเนาะ เพิ่นให้ลูกมาส่ำใดก็ให้กลับไปหาเพิ่น 10 เท่าพันเท่า
สาธุ
บ่หา บ่หายังไผกินข้าวผัด
อันนี้น้องเคยอะ
ได้สิมอบให้เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ดูเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นสิเรียงแถวขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นมาแจกขนมให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยข้าวต้มขนมมีข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อ โดยแล้วก็ขอบคุณทางแม่วีเพิ่นที่ว่าซื้อขนมมาแจกให้ทางครอบครัวของน้องแหล่ อ้ายธงเพิ่น แล้วก็ครอบครัวของน้องแหล่เอง ทั้งแม่แล้วก็น้องๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆ เด้อ โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี